ไม่เคยหยุดรัก โดยกัลย์กวี บทที่สาม
สวัสดีครับ
เขาเอ่ยทักด้วยเสียงนุ่มทุ้มที่ละลายหัวใจเธอสสวัสดีค่ะ
ผมนั่งด้วยคนได้ไหม
ไดได้ค่ะ เธอรีบขยับตัวไปชิดม้านั่งฝั่งหนึ่งเพื่อเว้นที่ให้เขานั่งลง
คุณกำลังกินอาหารกลางวันอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ เธอรีบหยิบแซนด์วิชอีกชิ้นในห่อกระดาษลายสวยส่งให้เขา แซนด์วิชเนื้ออบแบบที่เรากินด้วยกันวันนั้น เห็นเขาเลิกคิ้วขึ้นเธอก็เกิดความไม่มั่นใจจึงรีบดึงมือกลับ แต่มืออุ่นของเขากลับคว้าหมับที่มือของเธอ
ให้ผมไม่ใช่เหรอ
เขาพูดแล้วค่อยดันชิ้นแซนด์วิชขึ้นจากห่อกระดาษไขทั้งที่ยังกุมมือเธอไว้ ก้มหน้าลงกัดแซนด์วิชเข้าปาก
อืม รสชาติดี
เขาบอกตอนที่เคี้ยวหมดคำแล้วดวงตาดำเข้มมองเข้ามาในดวงตาของเธอ
ร้อนเหรอครับ หน้าคุณแดงมาก
เสียงเขามีกังวานล้อเลียน เธอรีบยัดห่ออาหารใส่มือเขาแล้วดึงมือกลับมาบีบแน่นบนตัก หน้าร้อนและหัวใจเต้นจนกลัวว่าคนนั่งข้างๆจะได้ยิน บอกตัวเองให้ใจเย็นๆอย่าหวั่นไหวแต่หัวใจเจ้ากรรมดูจะไม่เชื่อฟังเอาซะเลย คุณมาติดต่องานเหรอคะ เขินหนักเข้าเลยต้องรีบเปลี่ยนเรื่อง
ใช่ครับ คุยงานเสร็จแล้ว ที่จริงเขาชวนกินข้าวด้วย แต่ว่าผมอยากกินข้าวกับคุณ
หนุ่มหล่อคงเห็นสีหน้างงงันของเธอเขาจึงชี้มือขึ้นไปที่ตัวอาคารด้านหลังเธอ นัดหันขวับแล้วจึงเข้าใจ จุดที่เธอนั่งอยู่นี้คือสวนเล็กๆที่แสนร่มรื่นบนชั้นหกหรือชั้นดาดฟ้าของอาคารจอดรถ มีร้านคาเฟ่ขนาดเล็กไว้บริการพนักงานและผู้มาติดต่อ ส่วนด้านหลังสูงขึ้นไปหนึ่งชั้นคือร้านอาหารของอาคารวงพิมานที่มีพื้นที่ติดกันและมีทางเชื่อมถึงกันได้ผนังตลอดแนวด้านหนึ่งกรุกระจกหนาจึงมองลงมาเห็นสวนแห่งนี้และเขาคงมองเห็นเธอจากบนนั้น กินแค่แซนด์วิช ไม่น่าจะอิ่มเลยนะคะ
ใช่ ไม่อิ่มจริงๆนั่นแหละ
เขาบอกหลังกินแซนด์วิชหมดชิ้นและรับกระดาษชำระจากเธอไปซับริมฝีปากและนิ้วมือ
ไปกินข้าวด้วยกันนะครับ
อยากไปนะคะแต่คงไม่ได้บ่ายนี้มีประชุมค่ะต้องเข้างานก่อนเวลาบ่ายโมง
วันนี้คุณเลยทำแซนด์วิชมากิน
เขาทำท่าเข้าอกเข้าใจ เธอรับคำไม่ได้ขยายความว่าเธอหัดทำเพราะหวังว่าจะได้กินเมนูนี้กับเขา
งั้นมื้อเย็นละครับ วันศุกร์นี้คุณว่างไหม ไปดินเนอร์กับผมนะ
วันศุกร์นั้นเป็นเดทแรกของเธอและเขา ก่อนที่จะมีนัดหมายครั้งอื่นๆตามมา เธอเคยเชื่อว่านั่นคือความสัมพันธ์ธรรมดาธรรมดาเหมือนคู่รักทั่วไปบนโลกใบนี้ เจอกันถูกใจจึงคบหากัน และความสัมพันธ์นี้คงจะพัฒนาไปจนถึงการสร้างครอบครัว หลังจากนั้นนานนับปี เมื่อมีเรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้น เธอจึงได้รู้ว่าเธอคิดผิด เสียงหัวเราะเอิ๊กอ๊ากของเด็กที่ดังแว่วมาจากห้องข้างๆ ทำให้บดีสอนชะงักเท้าที่กำลังจะก้าวลงบันได เขาเดินไปยังต้นเสียง เข้าไปยังห้องนอนของสองแม่ลูก ไปยืนเงียบๆอยู่หน้าประตูห้องน้ำที่เปิดไว้กว้าง เด็กชายที่หน้าตาถอดแบบเขากำลังนั่งตัวล่อนจ้อนอยู่ในอ่างอาบน้ำที่เปิดน้ำไว้แค่ครึ่งเดียว ส่วนนัทยังอยู่ในชุดนอนที่ทั้งเปียกและเลอะแป้ง นดครับ พอแล้วลูก ลงไปกินข้าวกันดีกว่า ไม่ เด็กชายส่ายหัวพร้อมตอบปฏิเสธ อาบเสร็จแล้ว ขึ้นมาแต่งตัวได้แล้วลูก อาบอีก มือน้อยๆตีน้ำจนกระจายเปียกเป็นวงกว้าง นดดื้อ คนเป็นแม่บ่นตอนที่ปาดน้ำออกจากใบหน้า ไม่ดื้อ เด็กชายยืนยันแล้วชี้มือมาที่แม่ แม่ดื้อ บดีสอนขำจนอดหัวเราะออกมาไม่ได้ เสียงแปลกปลอมทำให้สองแม่ลูกหันมามองพร้อมกัน นี่ใคร นดชี้นิ้วเล็กๆมาที่คนตัวโต
นี่เพราะ
บดีสอนอ้างสิทธิ์ได้แค่ครึ่งคำ นัดก็ส่งเสียงดังกลบเสียงคนมาใหม่ สวัสดีครับคุณลุงก่อนลูก เขาขมวดคิ้วมองหน้าเธอ ไม่พอใจที่ถูกแนะนำตัวในสถานะนั้น
ผมเป็นพ่อ
เขากัดฟันพูดเสียงเบา เธอทำหน้าเฉยแล้วบอกลูกซ้ำ สวัสดีคุณลุงก่อนค่ะ เขามองหน้าคาดโทษเธอ ก่อนจะปรับสีหน้าเป็นยิ้มอ่อน เมื่อเห็นมือป้อมๆยกขึ้นสวัสดีอย่างว่าง่าย ยุนไล เด็กน้อยมองหน้าเขาแล้วพูดขึ้น
ยุงอะไร ยุงกัดลูกเหรอนัท
เขาขยับเข้าไปสำรวจเนื้อตัวลูก ลุงสอนค่ะ คนเป็นแม่รีบบอก ยุนฉอน นดพยักหน้าหงึกงัก
ลูกพูดอะไรอ่ะ
คนไม่เคยใกล้ชิดเด็กเล็กงุนงง นดเรียกคุณค่ะ แต่แกออกเสียงลอเป็นยอ ออกเสียงสอเป็นฉอ
ต้องพาไปหาหมอไหม ถ้ามีอะไรจะได้รีบรักษา
เขาร้อนใจ โตอีกหน่อยก็หาย เรื่องปกติของเด็กเล็กค่ะ นัดยิ้ม ความรู้สึกอุ่นแปลกๆค่อยๆแผ่ซ่านในอกเขา นี่เป็นรอยยิ้มแรกที่เขาเห็นจากเธอหลังจากกลับมาเจอกันอีกครั้ง เขาเผลอยิ้มตอบก่อนจะนึกได้ว่าเธอให้ลูกเรียกเขาว่าลุงซึ่งเป็นเรื่องที่เขายอมรับไม่ได้ นี่เป็นเรื่องแรกที่เขาจะต้องจัดการ
เรามีเรื่องต้องคุยกัน แต่วันนี้ผมมีประชุมสำคัญ เย็นนี้ผมจะกลับมาคุยกับคุณ
ฉันกับนดอยากกลับบ้านแล้ว เสียงของเธอทำให้เขาชะงักหันกลับไปมอง
กลับไปไหน บ้านไอ้ชู้นั่นน่ะเหรอ ฝันไปเถอะ ลูกผมต้องอยู่ที่บ้านผมเท่านั้น
เขาพูดเสียงเบาที่ข้างหูของเธอแล้วรีบเดินออกมาไม่เปิดโอกาสให้เธอได้โต้เถียง ไข่ตุ๋นชามใหญ่ที่มีทั้งหมูบดหอมใหญ่แครอทหั่นเต๋า โรยต้นหอมและกระเทียมเจียววางอยู่ในถาดขนาดใหญ่ บนเก้าอี้อันลอยใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างบ้าน ข้างๆมีจานข้าวใบเล็กที่มีข้าวสวยอยู่เพียงหนึ่งทัพพีนดนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเล็กที่บรรดาพวกแม่บ้านเอาไว้นั่งซักผ้า เด็กชายกำลังใช้ช้อนกลางตักกับข้าวใส่ในจานข้าวของตัวเองอย่างตั้งอกตั้งใจ จากนั้นก็ตักทั้งข้าวและไข่เข้าปาก สองคนแม่ลูกไม่ได้สังเกตเลยว่าทั้งคนงานคนคุ้มกันที่บดีสอนสั่งเพิ่มกำลังต่างยืนแอบลุ้นกิจกรรมนี้จากมุมต่างๆของบ้าน บิมใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเพื่อส่งให้คุณแม่บ้านใหญ่นิพาที่จะส่งต่อไปให้บดีวรดาอีกต่อหนึ่ง ส่วนทอยบอดี้การ์ดที่มีฝีมือเป็นอันดับต้นๆในรุ่นเด็กก็กำลังถ่ายคลิปเพื่อส่งให้เทิดพงษ์หัวหน้าของเขาที่ติดตามบดีสอนอยู่ตลอดเช่นกัน อร่อยไหมครับลูกนัดที่กินข้าวเมนูเดียวกับลูกสลับกับการใช้ผ้าซับปากให้ลูกชายตัวน้อยเอ่ยถาม เด็กชายยิ้มแป้นชูนิ้วโป้งขึ้นสองนิ้วเมื่อเคี้ยวอาหารหมดคำจึงเปิดปากเล็กๆสีสดขึ้นบอก รักแม่นะ แม่ก็รักโนตค่ะ นัดยิ้มให้ลูกชายแล้วก้มลงจุมพิษที่ผมนุ่ม ตักพอดีพอดีคำนะครับกินหกเลอะเทอะเดี๋ยวไม่หล่อนะ ระหว่างนั้นก็คอยบอกคอยสอนเรื่องมารยาทไปด้วย เมื่อข้าวหมดจานและเด็กชายอิ่มแล้วนัดจึงถือถาดข้าวด้วยมือเดียวแล้วจูงบุตรชายพาเดินเข้าไปในครัว ปฏิเสธที่จะรับความช่วยเหลือจากบรรดาแม่บ้านจัดการล้างจานอาหารเองโดยมีคนตัวเล็กปีนเก้าอี้ช่วยแม่ล้างอย่างสนุกสนาน จากนั้นก็จูงกันเข้าไปในห้องน้ำชั้นล่าง ล้างมือฟอกสบู่บ้วนปากและล้างหน้าตาที่มอมเพราะคราบอาหารจนเด็กชายกลับมาสะอาดเอี่ยมก่อนจะจูงมือกันออกไปที่เก้าอี้ตัวเดิม นัดมองรอบบ้านแล้วถอนหายใจ แม้จะมีต้นไม้ใหญ่ร่มครึ้มรอบบ้านแต่ทุกต้นถูกปลูกลงดินล้อมโคนต้นด้วยอิฐและปูนที่ก่อสวยงามเป็นที่นั่งพักได้ ส่วนพื้นที่ที่เหลือนอกจากโรงรถขนาดใหญ่ที่มีรถหรูจอดอยู่หลายคันแล้วก็เป็นพื้นที่สวนหินแบบญี่ปุ่นที่สวยงามดูแพงแต่มันแห้งแล้งและช่างไม่เหมาะกับกิจกรรมของเด็กชายวัยสองขวบเอาเสียเลย โน้ตอยากทำอะไรครับลูกเธอก้มลงถามคนตัวเล็กที่จูงมือกันอยู่ เย็นทราย เด็กชายชี้มือลงไปที่สวนญี่ปุ่นที่มีลานทรายและลานหินที่ถูกกวาดไว้เป็นลวดลายสวยงาม เราเดินเล่นแทนได้ไหมครับ นัดต่อรองกำลังคิดว่าจะอธิบายให้ลูกเข้าใจได้อย่างไร ไม่ เจ้าตัวเล็กลากเสียงปฏิเสธพร้อมส่ายหัวแล้วยืนยันความต้องการ เย็นทราย ทรายนี้เล่นไม่ได้ครับ เธอยืนยันหนักแน่น ไม่ใช่ทรายแบบที่บ้านเรา เล่นไม่ได้ครับ เด็กชายเบะปากน้ำตาคลอแต่ไม่มีเสียงร้องไห้ออกมาหน้าเล็กๆพยักหน้ารับ เล่นไม่ได้ ไปดูรถตรงโน้นกันไหมครับ นัดชี้มือไปที่โรงรถ ดวงตาดำจัดเบิกกว้างปากเล็กๆสีสดห่อแล้วส่งเสียงด้วยความตื่นเต้น ดูดูแม่ดูดู พูดจบขาเล็กๆก็ออกวิ่งไวจนนัดคว้าไม่ทันแต่ไปได้เพียงสามก้าวเด็กชายก็สะดุดแผ่นหินที่ปูทางเดินจนล้มลงหัวเข่ากระแทกพื้น เสียงร้องไห้จ้าเรียกบรรดาแม่บ้านและผู้คุ้มกันที่กระจายอยู่ในจุดต่างๆให้วิ่งมาดู นัดอุ้มลูกชายเดินกลับเข้าไปในบ้านด้วยสีหน้าสงบนิ่งทั้งที่อยากจะกรีดร้องออกมาเธอตัดสินใจแล้วว่าจะต้องกลับบ้านพาลูกกลับไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและส่งเสริมพัฒนาการของลูก บิมนำกล่องปฐมพยาบาลมาวางไว้ให้พร้อมกะละมังที่มีน้ำสะอาดและผ้าผืนเล็กแล้วคอยนั่งดูอยู่ใกล้ๆนดยังสะอื้นนิดๆตอนที่นัดคุกเข่าลงกับพื้นเพื่อจะทำแผลให้ เจ็บ เด็กชายร้องบอก แม่รู้ครับว่าโนตเจ็บ ไม่เอา มือน้อยปัดมือแม่ไม่ยอมให้เช็ดแผล ฮึบก่อนครับคนเก่งฮึบ นัดวางอุปกรณ์แล้วทำท่ากอดอก เจ็บแป๊บเดียวเองครับเดี๋ยวก็หาย ไม่ เจ้าตัวเล็กส่ายหัวลากเสียงปฏิเสธยาว ถ้าแม่ไม่ล้างแผลแผลจะใหญ่กว่านี้แล้วโน้ตจะเจ็บกว่านี้อีกนะ พรุ่งนี้ก็อาจจะเดินไม่ไหวต้องนั่งรถเหมือนตาออสไง หญิงสาวเอ่ยถึงชายชราข้างบ้านที่ขาพิการต้องนั่งรถเข็น นดอยากนั่งรถเข็นแบบนั้นเหรอครับ ไม่ไม่ งั้นให้แม่ล้างแผลนะครับ หน้าเล็กๆที่มีคราบน้ำตาพยักหน้า ฮึบก่อนลูก นัทส่งยิ้มปลอบโยนทำท่ากอดอกให้ดู นดกอดอกหลับตาปีมีอาการสะอื้นนิดๆตอนที่คนเป็นแม่ใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำเช็ดแผลเบาๆโชคดีที่มีแค่รอยถลอกตื้นๆไม่มีสิ่งสกปรกติดค้างอยู่แต่แผลค่อนข้างกว้างและอยู่ตรงหัวเข่าคงทำให้มีอาการแสบและตึงตอนเคลื่อนไหวรวมทั้งตอนอาบน้ำด้วย คุณแม่ยังสาวถอนใจเมื่อค้นในกล่องปฐมพยาบาลแล้วไม่มียาฆ่าเชื้อชนิดที่เป็นขี้ผึ้งซึ่งเหมาะสำหรับเด็กเล็ก เธอล้วงโทรศัพท์ที่ได้รับคืนมาแล้วตั้งแต่วันนั้นออกมาตั้งใจว่าจะกดสั่งซื้อผ่านบริการไรเดอร์ เมื่อเปิดระบบแล้วจึงยื่นให้บิ๋มดูที่อยู่ที่ขึ้นโชว์ว่าตรงหรือไม่ คุณจะสั่งอะไรคะ บิ๋มเอ่ยถาม ยาฆ่าเชื้อที่เป็นขี้ผึ้งสำหรับเด็ก
แบบไหนครับ เดี๋ยวผมให้คนไปซื้อให้
ทอยที่ยืนแอบสังเกตการอยู่แล้วรีบเสนอตัว นัดเลยยื่นภาพของยาที่ต้องการให้ดูแล้วเอ่ยขอบคุณ ทอยเดินหายออกไปไม่นานก็กลับเข้ามาพร้อมถุงกระดาษใบใหญ่ ในนั้นมีทั้งขี้ผึ้งที่นัดต้องการแล้วยังมียาอีกหลายชนิดสำหรับเด็กเล็กจัดใส่มาอย่างเป็นระเบียบในกล่องปฐมพยาบาลสีขาว
ผมให้เขาจัดยาอื่นสำหรับคุณหนูมาด้วยเลยครับ เผื่อว่าจะปวดหัวตัวร้อน
ขอบคุณมากค่ะ นัดยิ้มให้คนของบดีสอนแล้วหันมาส่งยิ้มปลอบโยนให้ลูกชาย ทายากันครับคนเก่ง เด็กน้อยที่น้ำตาเพิ่งแห้งกระถดตัวหนีสายหน้าน้อยๆไปมาดูทั้งน่ารักและน่าขัน อ้าว ไม่ทาจริงๆหรอ ไม่ นดยืนยัน เดี๋ยวแผลติดเชื้อเจ็บกว่านี้นะเจ็บมากๆต้องนั่งรถเข็นเลยด้วย นัดหลอกล่อ ไม่นั่นรถเด็กน้อยยืนยัน ไม่อยากนั่งรถเข็นก็ต้องทายานะครับ เจ็บเจ็บมากเด็กชายเบะปาก นิดนึง นัดไม่โกหกลูกแต่เดี๋ยวก็หายครับจริงเหรอ จริงสิเจ็บได้ก็หายได้ เด็กชายร้องฮึบเบาๆกอดอกแล้วหลับตาปีนั่งตัวเกรงยอมให้แม่ทายาแต่โดยดี มีสะดุ้งนิดหน่อยตอนที่ขี้ผึ้งสัมผัสแผลแต่ไม่มีน้ำตาไหลออกมาอีกแล้วเก่งมากครับ นัดชมลูกพร้อมปรบมือให้ด้วย บิ๋มกับทอยที่ลุ้นอยู่ใกล้ๆพลอยปรบมือตาม เด็กน้อยยิ้มแป้นชี้ที่ตัวเองแล้วคุยโอ น็อตเก่ง เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากหน้าบ้าน พักเดียวบดีวรดาก็รีบร้อนเดินเข้ามา ไหน หลานฉันเป็นยังไงบ้าง ทำไมปล่อยให้ล้ม ไม่ดูแลกันให้ดีๆ ร่างท้วมหอมกรุ่นถลาเข้ามานั่งลงข้างเด็กชายตัวน้อย แล้วถามด้วยเสียงอ่อนโยน นดล้มเหรอลูก เจ็บไหมครับ นดยม เด็กชายบอก แม่ทายา เจ็บ เอาอะไรทาให้ ลูกถึงเจ็บ บดีวรดาขมวดคิ้วถามนัดเสียงเข้ม ล้างน้ำสะอาดแล้วก็ใช้ขี้ผึ้งฆ่าเชื้อค่ะ แล้วทำไมหลานเจ็บ หกล้ม ถลอกขนาดนั้น โดนอะไรก็แสบเป็นธรรมดาค่ะ แต่โน้ตเก่งไม่ร้องแล้ว นัดตอบอย่างใจเย็น โน้ตเก่ง เจ้าตัวยืนยัน เก่งมากครับหลานย่า มือขาวลูบหัวทุยเบาๆ ไม่ ไม่ใช่ย่า โนตหันไปมองหน้าแม่ ย่าฉุดอยู่บ้าน เด็กน้อยขมวดคิ้วทำหน้าเคร่ง คล้ายคนเป็นพ่อจนบดีวรดาลืมสนใจคำพูด แต่กลับเอ็นดูท่าทางนั้นแทน ทำไมเหมือนพ่อขนาดนี้นะเรา แล้วก็คว้าเจ้าตัวน้อยเข้าไปกอด หอมแก้มยุ้ยนั่นด้วย พ่อไหน เด็กชายหันมาถามแม่ พ่อไม่มี มีสิ ก็คุณย่าพูดได้แค่นั้นก็ถูกเสียงหวานแต่เด็ดขาดขัดขึ้น ท่านคะ กรุณาอย่าทำให้ลูกดิฉันสับสน นัดยิ้มอ่อน เมื่อเห็นคนที่เคยอยู่เหนือทุกคนอ้าปากออกแล้วหุบลง ขอความกรุณาด้วยค่ะ เธอก้มศีรษะให้แล้วรีบเปลี่ยนเรื่อง หายเจ็บหรือยังคนเก่ง หนูจะไปดูรถไหม ตัวน้อยพยักหน้าก่อนจะส่งเสียงอ้อน เจ็บครับ ทำท่าสูดปากชี้ที่หัวเข่าตัวเอง แถมยังอ้าแขนออกกว้าง อุ้ม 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 คุณแม่ยังสาวอุ้มลูกชายตัวน้อยขึ้นแล้วเอ่ยกับเจ้าของบ้าน ขอตัวนะคะ ตั้งใจแล้วว่าจะไม่ข้องเกี่ยวกับคนบ้านนี้ จะไม่สร้างความผูกพันใดๆ เพราะวันสองวันนี้เธอก็จะไปจากที่นี่แล้ว เธอจึงอุ้มลูกเดินไปยังโรงรถตามที่ตั้งใจไว้ ปล่อยเจ้าตัวน้อยให้ลงเดินลูบคลำรถหรูหรา ที่ถูกล้างขัดจนขึ้นเงาวับได้พักเดียว เสียงสัญญาณรีโมทเปิดประตูรถก็ดังขึ้น บดีวรดาที่เดินตามหลังมา สั่งให้คนขับรถนำกุญแจรถทุกคันในโรงรถมา เพื่อเปิดให้หลานชายเข้าไปสำรวจ ทำให้นดยิ่งตื่นเต้นจนลืมเจ็บแผล เด็กชายขึ้นรถคันนั้นสำรวจรถคันนี้อย่างไม่รู้เบื่อ ในโรงรถมีรถตู้แบบเดียวกับที่เธอนั่งพร้อมบดีสอนแต่เป็นสีขาวอีกหนึ่งคันมีรถสปอร์ตคันเพรียวสีดำและเทาเมทัลลิกอีกอย่างละคัน ดูจากยี่ห้อแล้วราคาแต่ละคันคงหลายล้าน และนั่นรถยุโรปกลางเก่ากลางใหม่ที่บดีสอนเคยขับสมัยที่ยังคบหากันจอดอยู่ตรงนั้นด้วย นัดยิ้มหยันตัวเองเขาคงกลัวผู้หญิงบ้านๆอย่างเธอคิดจะจับเลยต้องปกปิดฐานะตัวเองไว้ คบหาเธอฆ่าเวลาระหว่างที่รองานแต่งของเขากับทายาทของพันธมิตรทางธุรกิจ เกิดอะไรขึ้นกับลูกของเขาและพรรำพาเธอไม่รู้และไม่อยากจะรับรู้ด้วยเพราะไม่มีความเกี่ยวพันกันแล้ว เธอกับลูกจะกลับไปอยู่ในที่ของตัวเองให้เร็วที่สุด นัดสะดุ้งตื่นเพราะเสียงบางอย่างที่นอกห้องเธอลุกจากเตียงที่เผลองีบหลับหลังมื้อกลางวันตามลูกชาย เปิดม่านออกดูเห็นรถบรรทุกและรถกระบะวิ่งเข้ามาในรั้วบ้านผู้คนจากไหนไม่รู้ขนอุปกรณ์เข้ามาเป็นที่โกลาหล เสียงเคาะประตูเร่งร้อนทำให้เธอผละจากริมผนังกระจกเดินไปเปิดประตูออก พรรำพาในชุดจั๊มสูทสีขาวยืนอยู่ตรงนั้น มีนิพาและบิ๋มยืนอยู่ด้านหลัง ทั้งสองคนมีสีหน้าหนักใจ นัท พรรำพาเรียกเสียงอ่อนดวงตาที่เขียนขอบไว้คมเฉียวเหมือนมีน้ำตาคลอ อย่าเพิ่งรื้อสวนฉันได้ไหม ฉันขอร้อง สวนอะไร นัทถามกลับด้วยความงุนงง สวนญี่ปุ่นนั่นไง สอนสั่งคนมารื้อเพราะเธอบ่นว่าไม่มีสนามให้ลูกเล่น เขาเลยจะเปลี่ยนเป็นสนามหญ้าแล้วก็กระบะทรายให้ลูกเธอ ฉันรักสวนนั้นมากขอร้องอย่ารื้อได้ไหม มือขาวซีดเอื้อมมากุมมือเธอไว้ใบหน้าที่ตกแต่งไว้อย่างดีมีหยาดน้ำตาคลอคลอง ช่างเหมือนวันนั้นเหลือเกิน วันที่ผู้หญิงคนนี้มาขอร้องเธอทั้งน้ำตาให้เธอไปจากบดีสอนเพื่อเห็นแก่ชีวิตน้อยๆที่กำลังจะลืมตาดูโลก